สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนแล้วก็ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับ Creamy อีกแล้วนะคะ เพื่อนๆค่ะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการทำสูตรมาร์กหน้านะคะ ส่วนผสมที่ทำมาจากธรรมชาตินะคะ วันนี้ ใช้ส่วนผสมทั้งหมด 2 สูตรเหมือนเดิมค่ะ วันนี้วัตถุดิบของเราก็จะมีมะนาวนะคะ มะนาวที่สูตรนี้ที่เราใช้วันนี้ก็คือ 1 ช้อนชานะคะ แล้วก็อีก ตัวหนึ่งก็คือไข่นะคะ ไข่วันนี้เราจะใช้เป็นไข่ขาวนะคะ ไข่ขาว1ฟองนะคะเพื่อนๆ สูตรนี้จะช่วยกระชับรูขุมขนนะคะ สาวๆท่านไหนที่มีปัญหาเรื่องรูขุมขนกว้างนะคะ หรือว่าท่านผู้หญิงหรือท่านผู้ชายนะคะ ที่มีปัญหาเรื่องรูขุมขนกว้าง รูขุมขนไม่เรียบไม่เนียนนะคะ มีสิวหัวดำนะคะ สูตรนี้จะช่วยกำจัดสิวหัวดำด้วยค่ะ แล้วก็กระชับรูขุมขนด้วยค่ะเพื่อนๆ ก่อนอื่นที่เราจะไปดูส่วนผสมและวิธีการทำนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมวิธีการทำเลยค่ะ น้ำมะนาวนะคะ น้ำมะนาวก็คือ 1 ช้อนชานะคะเพื่อนๆแรกก็ใส่น้ำมะนาวลงไปเลยนะคะ นี่นะคะ 1 ช้อนชา จะเติมนิดนึงนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ไข่นี่เราใช้เป็นตัวไข่ขาวนะคะ อันนี้เรา เอาเฉพาะไข่ขาวนะคะเพื่อนๆ เราค่อยๆแกะนะคะ เอาเฉพาะไข่ขาว นะคะ โอเคค่ะ แล้วก็คนส่วนผสมทั้งสองอย่างให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ เรียบร้อยค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเรา มาดูขั้นตอนการมาร์กเลยนะคะ มาดูวิธีการมาร์กเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆ นี่คือเราล้างทำความสะอาดผิวหน้าเรียบร้อยนะคะ คลีนหน้า เตรียมผิวก่อนที่เราจะทำตัวมาร์กนะคะเพื่อนๆ นะคะ ก็อาจจะมีรูขุมขนบ้าง ที่แบบกว้างนิดนึงนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้แล้วก็ตรงแถวหน้าผากนะคะ ข้างจมูกตรงนี้ค่ะ ตรง แก้มส้มตรงนี้นะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ก็จะครีมก็จะมีปัญหาเรื่องรูขุมขนตรงนี้นิดนึงนะคะ เดี๋ยวเรามาทำกันค่ะ วันนี้เราจะใช้เป็นสำลี ถ้าใครไม่มี พู่กันนะคะ หรือว่าไม่มีแปรงก็ใช้เป็นตัวสำลีก็ได้นะคะเพื่อนๆ แต่วันนี้ขออนุญาตใช้เป็นตัวสำลีชุบนะคะ เพราะว่าสำลีนี่มันก็จะ เนื้อละเอียดเหมือนกันนะคะ แล้วก็ตัวไข่ขาวนี้มันจะมีเนื้อเป็นเหมือนกึ่งๆน้ำด้วยนะคะ เพื่อนๆ ป้องกันการ ไหลการหยดนะคะ เพื่อนๆ ระหว่างที่ทำมาร์กนะคะ ขออนุญาตใช้เป็นตัวสำลีค่ะ เราจะทาไปเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เพราะว่าความ ไข่ขาวนะคะ จะมีความหนืดนะคะ แล้วก็ ใช้แรงลูบนิดนึงนะคะเพื่อนๆ สาวๆท่านไหนที่มีปัญหาเรื่องรูขุมขนกว้าง รูขุมขนไม่กระชับนะคะเพื่อนๆ สามารถใช้ตัวนี้ได้เลยนะคะ นะคะ มีความเริ่มตึงแล้วค่ะเพื่อนๆ ของตรงนี้ นะคะ โอเคค่ะ แล้วก็ อาจจะทาตรงคอนิดนึงนะคะ แต่อาจจะไม่ได้ทาเยอะเหมือนมาปกตินะคะเพื่อนๆ เพราะว่าตรงคอเราก็คือรูขุมขนมันก็จะคือจะไม่ได้แบบว่าเหมือนผิวหน้าเรานะคะ แต่ก็จะทาบางๆนิดนึงนะคะ อาจจะเน้นตรงโหนกแก้มหรือแก้มส้มนะคะ เพราะว่าครีมจะมีปัญหาตรง รูขุมขนกว้างตรงบริเวณนี้นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ก็ตรงหน้าผากนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะเพื่อนๆค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะเราจะมาทิ้งไว้ประมาณ 15-20 นาทีนะคะอันนี้เริ่มตึงแล้วค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามารอดูกันนะคะหลังจากที่มาร์กเสร็จจะเป็นยังไงรอดูกันค่ะ ค่ะเพื่อนๆค่ะ เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะก็คือล้างน้ำเปล่าอย่างเดียวนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ รูขุมขนแบบ ละเอียดขึ้นค่ะเพื่อนๆดูค่ะ เห็นนะคะ รูขุมขนละเอียดขึ้นค่ะ นี่ค่ะ ก็ แบบว่า สุดๆเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ รูขุมขนกระชับนะคะแล้วก็ ผลพลอยได้ก็คือสิวเสี้ยนเม็ดเล็กๆอะค่ะเพื่อนๆนะคะที่อยู่ตรงบริเวณแก้มเรานะคะแล้วก็ตรง ใกล้ๆกับจมูกข้างๆจมูกเนี่ยค่ะตรงแถวเนี้ยค่ะก็ออกด้วยเหมือนกันค่ะเพื่อนๆเป็นไงบ้างคะถ้าเพื่อนๆคนไหนลองทำแล้วอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะว่าทำมาร์กไปแล้วผลที่ได้เป็นยังไงบ้างนะคะเพื่อนๆอย่าลืมคอมเมนต์มาแชร์ประสบการณ์เล่าสู่กันฟังนะคะเพื่อนๆสำหรับสูตรมาร์ก หน้าใสนะคะรูขุมขนกระชับช่วยกำจัดสิวเสี้ยน ด้วยนะคะสำหรับ สูตรนี้นะคะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆแบบ ผิวแบบ นุ่มแบบสบายหน้าค่ะเพื่อนๆนะคะสำหรับผู้หญิงที่แบบว่า ไม่ค่อยมีเวลานะคะเราสามารถอาจจะทำตอนกลางคืนก่อนนอนได้เลยนะคะเพื่อนๆหลังจากที่เราแบบว่า อาบน้ำหรือทำกิจกรรมหรือทำงานอะไรเสร็จนะคะเราสามารถมาร์กแล้วก็ ทาบำรุงแล้วก็นอนได้เลยนะคะเพื่อนๆ ตื่นเช้ามาแล้วแบบว่าหน้าใสผิวไบรท์รูขุมขนกระชับหน้าขาวใสหน้าเด็กลงด้วยค่ะเพื่อนๆ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ